ตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อันมยังปัญจสิกขาปทปทังปนามะเส ปานาติปาตาเวรมณี อันทินาทานาเวรมณี กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัญชัมปมาทฐานาเวรมณี ห่วงบุญห่วงกุศลที่ใหญ่มาก8ประการ คือการถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทาน ศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลเพื่อความสุข อันนำมาซึ่งสิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติ เราได้สมาทานกันแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข บุญเป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส บุญเป็นเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงปู่ย่า ที่ตายไปแล้วในโลกอื่นได้ จึงมีการทำบุญ7 วัน ทำบุญ50 วัน ทำบุญ100 วัน ด้วยประการฉะนี้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ในขณะที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็เพราะบุญเก่า ร่ำรวยมีรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติก็เพราะบุญเก่าอายุยืนแข็งแรงก็เพราะบุญเก่า แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้บุญหมดไป เราไม่ทำบุญ ใหม่บุญก็จะหมดไป เราเกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งกิเลส กรรม วิบาก คือ ผลของกรรม ไม่สามารถพ้นจาก กฎแห่งกรรมไปได้ อยู่ใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ ลักษณะสาม คือลักษณะที่เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง ลักษณะที่เป็น ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ลักษณะเป็นอนัตตา ที่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ที่แท้จริง นะไม่มีเรา ในสิ่งเหล่านั้น เสื่อมสลายหายสูญ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบเร่งสร้างบารมี เหมือนอย่างไร เหมือนคนที่ <coughs> ทำการค้า เนี่ยเราเกิดมาแล้วเนี่ยต้องรีบเร่ง สร้างบารมี เหมือนคนที่ทำการค้า เอาของไปขายในตลาด ขายอย่างดี ได้กำไรแล้ว ได้กำไร5 เท่า10 เท่า ก่อน7 โมงเช้ากลับบ้าน ได้กำไรแล้ว ดีใจปีติใจ ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ที่ตลาดนั้นตลอดไป แต่คิดว่าตลาดนี้ เป็นตลาดการค้า อีกคนหนึ่ง เอาของมาขาย แล้วก็ขาดทุน พอไม่รีบร้องขายไม่รีบเชิญชวนให้เขามาซื้อ ไม่บอกกล่าว หน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส เอาของไม่ดีมาขาย ก็ขายไม่ออก กลับบ้าน ขาดทุน เราเกิดมาแล้วต้องรีบเร่งสร้างบารมี โลกนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยง เราก็จะต้องรีบเร่ง สั่งสมบุญให้มากก่อนที่จะถูกกฎแห่งอนิจจัง ไม่เที่ยงคือแก่ ทุกขังเจ็บอนัตตาตาย หาอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งสมบุญเอาไว้มาก แม้ว่ามันจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องพ้นจากโลกนี้ไป เราก็จะได้บุญติดตัวไป โลกนี้แป๊บเดียว เป็นที่สร้างบารมี ไม่ใช่ที่ที่เราจะมาอยู่ ตลอดไป เป็นที่อาศัยสร้างบารมีเพียงชั่วคราว แต่เพียงเท่านั้น ไม่ได้ที่จะมาอยู่ เหมือนตลาดการค้านั้น เป็นที่ที่ไปค้าขาย ได้กำไรแล้วกลับบ้าน ไม่ใช่ที่ที่จะมาอยู่ ไม่ใช่ที่ที่ไปอยู่ เอาไว้ทำการค้าเท่านั้น แต่บ้านคือที่อยู่ เพราะฉะนั้นโลกใบนี้ เราจึงต้องรีบเร่งสร้างบารมีซะก่อน ก่อนที่เราจะหมดโอกาส มันตกอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ต้องรีบเร่งสร้างอย่ามัวประมาท ไปเที่ยวไปเล่นไปกินไปเพลินร้องรำทำเพลงเล่นการพนันสนุกเฮฮา เพลิดเพลินไปเรื่อยวันวันหนึ่ง เมื่อถึงเวลาตาย หมดโอกาส ตายแล้วยาวนานไม่มีโอกาสอีกแล้ว ไม่รู้จะมีโอกาสเมื่อไหร่ เป็นอย่างนั้นจริงๆยิ่งนรกยิ่งยาวนานมาก 60,000 ล้านล้าน ไม่ใช่ล้านเดียวนะ 60,000 เนี่ยล้าน คือล้านล้านปีเนี่ย 60,000 แล้วก็ล้าน ล้านปีเนี่ยล้านครั้ง และล้านครั้งของล้านปีเนี่ย 60,000 มันยาวนานมาก โอกาสที่จะทำบุญไม่มีมีแต่เสวยทุกข์ เพราะนั้น แม้นไปสวรรค์ก็เสวยสุข แต่ไม่มีโอกาสได้ทำบุญ ตอนนี้เราเปรียบเสมือนอยู่ตลาดการค้ายามเช้า ต้องรีบขายของให้หมด เพื่อได้กำไรเต็มที่ทั้ง5 เท่า 10 เท่า กลับบ้าน ยังมีความสุข และโลกนี้ไปยังมีความสุข ไม่มีใครสักคนเดียวที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ตลอด ทุกคนต้องละโลกไปหมด แม้แต่พระพุทธเจ้า พระราชามหากษัตริย์ทั้งหลาย ทั้งหมดต้องละโลกไปมหาเศรษฐี คนจน ทุกคนต้องละโลกหมด แต่สิ่งที่จะได้ไป นั่นก็คือบุญ สำคัญมาก บุญเนี่ย เพราะนั้นเราจะถือโอกาสทำบุญทีเดียวเนี่ย ใช้กันไปหลายภพหลายชาติ ยาวนานเนี่ยอย่า ทำบุญเพียงแค่ขอไปวันๆหนึ่ง ต้องทำบุญให้เต็มที่ มีเสบียงไปอีกหลายภพหลายชาติ และเราก็จะมีความสุขมีความใจใส ในขณะที่เราได้ทำบุญ มีปีติสุขมีความปลาบปลื้ม มีปีติขนลุกสู้ชูชัน น้ำหูน้ำตาไหลตัวโปร่งตัวโล่ง ตัวยื่นตัวลอยตัวขยายไม่มีประมาณ มีความสุขอยู่ในกลางปีตินั้น มีปีติและสุขเป็นอาหาร มีปีติและสุขเป็นวิหารธรรมวิหารที่อยู่ธรรม เครื่องอยู่เป็นสุขก็คือปีติและสุข ปีติสุขเป็นวิหารธรรมแปลถอยหลังวิหารที่อยู่ธรรม เครื่องอยู่ ปีติและสุขเป็นสุข อยู่อย่างนี้จนกระทั่ง จิตใจแนบแน่นเป็นอัปปนาสมาธิไม่หวั่นไหวไม่เคลื่อน ไม่กระเพื่อมจนกระทั่งเป็นอารมณ์เดียว เข้าถึงธรรมรัตนะ เข้าถึงผู้รู้ภายใน คือพุทธ รัตนะ อย่างนี้ แล้วก็ทำบุญปลายปรา กันมายาวนานทุกเช้าเนี่ย ไม่ได้ขาดเลยนะ <coughs> มาก็บูชาเจดีย์เช้า แล้วก็มาปล่อยผ่านเช้าหนึ่ง แล้วก็บูชาเจดีย์เย็นตลอดระยะเวลายาวนานมาก22 ปี 7 เดือนแล้ว โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กรมปล่อยปลายามเช้าอาโกทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็มีซูม Facebook TikTok YouTube ถ่ายทอดไปทั่วโลก ให้หมู่คณะของเราที่อยู่ต่างประเทศ หรือชาวโลกที่ประเทศของเขาไม่มีโอกาสปล่อยปลา ไม่มีโอกาสปล่อยโคเนื่องด้วยกฎหมาย เรามีโอกาสแล้ว อังโกก็เป็นประธานให้จึงทำให้สามารถถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดภาพ พิธีกรรมที่สวยงาม ไปทั่ว โลกได้อย่างง่ายได้ขออนุโมทนาบุญกับอังโกและกลุ่มใบปลายามเช้าอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ อนุโมทนาบุญชมรมปลายปราผู้ชายใจดี ผมเลศน้ำหวานพี่ตุ้ยสุภาพร และก็ทุกท่าน อย่างยิ่ง วันนี้ วันพุธที่ 8 มีนาคม 2566 ปล่อยปลา 800 กิโลกรัมเจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่ คุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายรวินจันทนาและครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม 2 บูชาธรรมมหาปริยาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยโดยคุณแม่ศศิลักษณ์พ่อมั่นทองเจือและครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม 3 บูชาธรรมมหาปุจริยาจารย์โดยคุณแม่เฉียงแซ่ตั้งกมิตรสมชัยกัญญาสุชาดาชลิตาชำนาญชุลีพรธนสมานโชค และกมิตรสุพรธนสมานโชคปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม 4 มหาปุจริยาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตาชีโวบูชาธรรมโดยพระกิตตวันปุญญาชโยคุณพ่ออัมพรลิมธนานุรักษ์และครอบครัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม 5 กมิตรแคนดี้หงอมีหยก ซิมเหยาไหล ลิมคิมจู หยางไคเสียง ตันไอพวย เจนิสตัน ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัมสาธุ 6 กมิตรรุ่งนภา วันนุปถัมภ์และคณะญาติมิตรปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม 7 กมิตรวรุณีราโช เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดกมิตรเคล็ก เบอร์ดิกกมิตรวันจุกร สาบดกมิตรการุณกิบราโช อาซูซาสหรัฐอเมริกาปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกคณะที่ มีจิตเมตตาปล่อยปลาในวันนี้ โดยเฉพาะเจ้าภาพจากต่างประเทศ ทีมของคุณเจเน็ตตันทุกท่าน ก็ขอให้อายุยืนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ไข้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ พบเจอสิ่งดีอาหารดีอากาศดีธรรมะดีบุคคลดีสิ่งแวดล้อมดีหมด อายุยืนแข็งแรงอุบัติภัยไม่มี โจรภัยขีภัยวาตภัยทุกขภัยปลอดภัยตลอด บรรลุวิชาธรรมกายรวยเร็วกระแสงรวยแสงอันดับหนึ่งถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใส สว่าง ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลาน เราก็น้อมใจเราไว้ในกลางอย่างเบา ไม่ใช้กำลังเลย ไม่พยายามเลย ไม่รีบร้อนเลยใจเย็นๆแล้วทิศบุญจากการกระทำนี้ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยด้วย อันธมยังพุทธัสสะภะคะวันโต อุปพันธ์คณมกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
พระพุทธเจ้ารวมใจ
ไรสันปลายบลาม
ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
สัพเพสัตตา
สัตตา
อเวรา
เวรา
อเนคา
เอคา
อัพยาปชา
ยาปัชชา
สุขีอัตตานัง
สุขียตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ปลาทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
จำนวน800 กิโลกรัม
จำนวน800 กิโลกรัม
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
จากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยเรือคับเรือคองข้าพเจ้า
มาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ตันตรุใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆมาพ้องพา
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัย
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ทั้งวิบากกรรม และวิบากมาร ทั้งคนภัยคนพาล บาปกรรมอันใด ที่ผิดพลาดกระทำไป ตั้งแต่ปฐมชาติ ตั้งแต่ปฐมกัป ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ตามไม่ทัน ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม ตลอดไป ทั้งวิบากกรรม และวิบากมาร บาปกรรมอันใหม่ ขออย่าได้กระทำ ทั้งกายวาจาใจ ขอให้บริสุทธิ์กายวาจาใจ ตลอดไป บุญกุศลใด ที่ได้ตั้งใจ กระทำไว้ดีแล้ว ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ประมวลรวมกัน ส่งผลก่อน ส่งผลศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพ อย่างไม่มีประมาณ ให้เข้าถึงเรือนธรรมกาย ได้โดยเร็วพลัน มีสมบัติอัศจรรย์ ทันใช้ในปัจจุบัน ในทุกๆบุญ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอให้ได้รู้ก่อน พูดก่อน ทำก่อน สำเร็จก่อน ทำได้เกินเป้าหมาย <coughs> ทำได้อย่างง่ายดาย ไม่มีความประมาท ไม่มีความผิดพลาด ไม่มีความน้อยใจ มีแต่ปีติใจ มีแต่ความสุขใจ มีแต่กำลังใจ ในการสร้างบารมี ขอให้ได้สร้างบารมี ทุกๆอนุวินาที ไม่มีถอนถอย ขอน้อมถวาย บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย ขอให้พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย หายจากป่วยไข้ ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป ในทันทีทันใด ที่ลูกๆปลายปลาลงไป
ข้าพเจ้า
สู่ในนาที ลูกๆจงมี พระธรรมกายสว่างไสว
กายสว่างไสว
เข้ากลางคล่องว่องไว เท่าเทียมทันทั้งทีม รวมใจเป็นหนึ่ง กลับดุสิตบุรี ได้อย่างสง่างาม ทุกภพทุกชาติ <coughs> ถึงที่สุดแห่งธรรม เป็นอัศจรรย์ ทุกประการเทอญ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคนนั้นจะมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จะมีสมบัติจากกลาพัฒจินไตยทานใช้ในปัจจุบันเข้าถึง เรื่องธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพบลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสนอนกวายุไขยืนยาวนานอวัยวะครบ ถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมาก120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปเร็วเร็วเร็วไวรวยแซงดำหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ เราก็ไปเทปากันอาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วยให้ลูกหลานอายุยืนแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยและนำวิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จ อาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง เตรียมพร้อมเราก็มองเห็นพระคุณเจ้า ตั้งใจดีนะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมกันแล้ว072ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมสาธุ สา ธุ สา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันชานี้ลูกๆเรือทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จสมปรารถนาของมหาปูชนียาจารย์จงทุกประการเทอญ 이천오백육십 6년 3월 7일 소유인입니다. 몽고기 판뱅글로 가물 방생합니다. 이쿵덕그 마니파드드요 건강하시고 행복하시고 성불하십시오. 주너로 태지킨 기원합니다. 안녕히 계세요. วันนี้เราก็ปล่อยปลากันก็ขอให้ทุกท่านใจได้ใส 여러분들 조심히 집에 잘 들어가세요. ท่านทั้งหลายเดินทางกลับบ้านโปรดระมัดระวัง ขอให้รักษาใจของเราให้ใสๆนะ ให้ใจของเราใสสะอาด ให้ใจบริสุทธิ์ ตั้งใจให้ดีนะ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากับพระอาจารย์ ให้ใจใสๆไปปล่อยปลาพระอาจารย์ ให้เราปล่อยปลาแล้ว เราก็จะรับบุญนั่งสมาธิ อีกบุญหนึ่ง ซึ่งเป็นบุญที่ใหญ่มากๆ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญทุกคน